สวัสดีค่ะ วันนี้เราสั่งตู้มานะคะ อันนี้คือ พัสดุมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาต่อกันนะคะ
นี่คือรูปตอนเรากดสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันให้ได้แบบนี้ค่ะ
อุปกรณ์เยอะมาก น็อตเยอะเวอร์ก็คือไม้นะคะ
และนี่
เราสั่งสีดำไปนะคะ อันนี้เป็นฝาด้านหน้านะคะ เราก็นำอันนี้นะคะ มาตอกใส่รูนี้นะคะ นี่อย่างนี้นะคะ ไซส์ที่เป็นอันนี้นะคะ คือตอกได้ให้จมนะคะ
ตอก
แล้วก็รูเป็นกลมวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็ตอกทั้งหมดสี่อันนะคะ นี่แบบนี้ เสร็จแล้วนำน็อตตัวนี้นะคะ มาไขลงไป แล้วก็ไขให้แน่นนะคะ คือทุกอันที่มีพลาสติกสีขาวนะคะ ก็คือใส่น็อตแบบนี้หมดเลยนะยาวก็ด้วยนะคะ
อัน
ทั้งสองแผ่นเลยแบบนี้ เรานำแผ่นนี้นะคะ มาพลิกชุบแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาอันนี้นะคะ
ค่ะ
มาวาง แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้น็อตตัวนี้นะคะ ไขแล้วก็ไขมันลงไปค่ะ แบบนี้ ติดขาครบแล้วสี่ด้านนะคะ แล้วก็นำอันนี้มานะคะ ดูรูนะคะ มันจะดีกับอันนี้เลยเห็นไหม มีรู แล้วก็คว่ำลงไป ติดลงไปอย่างนี้ แบบนี้ แล้วก็รูนี้ก็จะมีปุ่ม มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาน็อตมาไขตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไขน็อตตรงนี้เลยนะคะ ก็จะแน่นเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือฝาด้านข้างนะคะ ก็เสร็จทั้งสองอันแล้ว เราก็นำขามาวางนะคะ แล้วก็ประกอบขั้นตอนนี้อาจจะต้องมีคนช่วยจับนะคะ ประกอบแล้วก็เอาน็อตนะคะ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไข แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็ต้องใช้เหมือนกันนี่ แนะนำนะคะว่าจัดนอนลงดีกว่านะคะ แล้วก็ใส่ชั้นให้หมดทุกชั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้นะคะ แล้วก็ไขให้แน่นทุกอันเลยค่ะ ที่มีรู อันนี้ก็ต้องไขน็อตทุกอันเลยนะคะ เพื่อความแน่นคนนี่เป็นเรื่องเศร้า จะบอกว่าอันเนี้ยมันต้องอยู่ด้านบน เพราะว่าเวลาเราเปิดใช่ไหม เราจะเอาฝาขึ้นไปปิด ไปเสียบอยู่ด้านบน เราต้องรื้อใหม่จ้ะทุกคน เราต้องประกอบด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่อีกด้านหนึ่งนะคะ เหนื่อยมาก
มันเบี้ยวอะ
ด้านฝานะคะ ให้วางด้านนี้นะคะ ขึ้นบนนะคะ แล้วก็ใช้อันนี้นะคะ วางแบบนี้นะ แล้วก็ให้อยู่รูนี่นะ แล้วก็ใช้ น็อตตัวนี้นะคะ ไขลงไปนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สองด้านเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อจะติดใส่หูนะคะ หูจับตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราก็เจาะตรงนี้ให้เป็นรูก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาน็อตไขนะ เข้ามานะ ตรงนี้นะ ดันจึ๊บ ก็หูจับใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ไข
ขาไม่กุ๊กกิ๊กว่ะ เนี่ยขาเนี่ยดูไม่แน่น
วิธีการใส่ง่ายๆนะคะ นี่ให้มัน ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ปิด ชุบอย่างนี้นะคะ เปิดอ่ะเปิดตาเปิดก็คือเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปเก็บแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกขึ้นนิดนึงนะลอยๆนะคะ แล้วก็ปิดแบบนี้นะคะ จะเป็นบานสวิงนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคน นี่สูงมากนะคะ อันนี้เราก็คือลองใส่ของแล้วนะคะ ก็ใส่ของได้เยอะมาก นี่ สูงด้วยนะคะ แต่ปิ่นโตวางตั้งไม่ได้นะ แล้วนี่ก็เป็น อุปกรณ์เบเกอรี่ของเรา นี่ เยอะมาก ใส่ได้เยอะมากเลยนะคะ